พอดีว่าผ่านมาทางนี้น้ำมันไหลอยู่ ฉันจะข้ามไปทางโน้นได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะเอ้ยเอ็กปีนใช้วิชาตัวเบาซะแหละนี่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 ดูวิชาตัวเบาของฉันนี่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 วิชากลัวน้ำถ้าฉันตกลงไปนี่โดนน้ำนี่ช็อกเลยนะ
ว้าว ตรงนี้มันโล่งจังเลย มองไปที่ไหนก็ไม่เห็นใครเลย ว่าแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย แล้วเพื่อนฉันหายไปไหนหมด หรือว่าฉันโดนเอามาทิ้ง
เอ้นี่พวกกินให้เร็วกินให้ไวถ้ากินได้ สุดยอด การขโมยกินอาหารของคนอื่นนี่มันต้องเร็วต้องไวต้องใช้วิชาเฉพาะตัว ถ้าเป็นไปได้ ห่อกลับไปด้วยเลยก็ได้นะเอาให้เร็วให้ไวพวกเดี๋ยวคนอื่นมานะเจ้าของเข้ามานี่ตายหาละ อะไรมันอยู่ในรูตรงนี้วะ โอ้อาหารอร่อยจังเลย อาหารใครหามาไว้มาเนี่ยโอ้โหว้าวนี่มันลาภปากของเรานี่ของฟรีนี่สุดยอดมากฉันชอบมากเลยของฟรีนี่ไม่ได้เสียตังค์เนี่ยขโมยกินแบบนี้มันเสี่ยง เสียวจังเลยเสียวหลัง เนี่ยเขาเรียกอร่อยแบบเสี่ยงเสี่ยง เสียวเสียวกลัวเจ้าของเขามา ฉันรู้สึกหิวมากเลยมาเจออาหารอยู่เนี่ย อร่อยมากเลย ไม่รู้มันคืออะไร โอ้ยฉันวิ่งมาปวดขี้มากเลยรีบขี้รีบขี้รีบเสร็จเดี๋ยวศัตรูมาต้องปิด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 ให้ดีนี่นี่นี่ปิดขี้นี่วิธีการปิดขี้ไม่ให้ศัตรูเห็นนี่ต้องให้เร็วให้ไวอะนะ อ๋อวิ่งมาซะหน้าเขียวเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้ายโล่งแล้วอ้ายโล่งแล้วปิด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 แล้วหนีแล้วเราโล่งโล่ง
อยู่ข้างบนนู้นมันมีอะไรวะ โอ้วิวสวยจังเลย กินอาหารมองวิวอยู่บนนี้มันสวยจังเลย ถ้าฉันตกลงไปนี่หงายหลังนี่ตายเยี่ยงกระรอกแน่นอนเลย โอ้นี่นี่ดูลีลาของฉันสิ ฉันไม่กลัวความสูงนะเนี่ย ฉันไม่กลัวความสูง ถ้าฉันหงายหลังลงไปนี่แน่นอนเลย ตกลงไปนี่ไม่หลังหักก็พิการฉันเนี่ย ว้าวทำไมมันงกเงกงกเงกอย่างนี้วะเนี่ย
ยาใบเขียวอยู่บนนี้ มันกินอร่อยจังเลย ไม่รู้ว่าฉันกินเยอะขนาดนี้ฉันจะเมาหรือเปล่าวะเนี่ยว่ามันถูกปากจังเลยพอดีว่าเพื่อนแนะนำมาก็เลยมาลองคนเดียวนะเมาคนเดียว พวกเรามาดูนี่ดูอะไรกันวะก็นี่ไงนี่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  ไข่ปลอม
เฮ้ยเพื่อนดูทางโน้นสิ พวกนั้นมันทำอะไรกันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนั้น นี่หน้าบ้านของฉันวันนี้เช้าวันนี้มันสดชื่นจังเลย แต่ฉันรู้สึกคันตูดมากไปเข้าห้องน้ำมาลืมล้างตูดหรือเปล่าไม่รู้ข้างล่างนี่มันสูงจังเลยฉันก็กลัวความสูงเหมือนกันนะโอ้คันคันแคมคันอีกต่างหากนะคันคัน
เฮ้ยแถวนี้มันมีกลิ่นอะไรวะ มีใครมาขี้ไว้ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยฮะทำไมมันมีกลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะ
แต่ต้องเช็คดูสักหน่อยละ
อย่าให้ฉันเจอตัวนะ ให้รู้นะว่าใครมาขี้ไว้แถวนี้ถ้าใครมาขี้ไว้แถวนี้แล้วฉันรู้
แล้วหนาวนะ ฉันจะเบิกกระโหลกให้รู้แล้วรู้หลอดไปเลยนี่มันพื้นที่ของฉันอะมาขี้มาเยี่ยวใส่นี่ทำไมไม่รู้ นึกไปนึกมาหรือว่าขี้เยี่ยวฉันเองวะเนี่ยจำไม่ได้งงงเมื่อคืนนี่นอนดึกไม่หลับไม่นอนเลาะไปเลาะมาอยู่แถวเนี่ยเป็นบ้านอนเลยเรางงเลย ใช่ไม่รู้กิน ของเรากินเยี่ยวเรานี่แหละใช่ละนึกออกละเออ
ฉันอยากรู้จังเลยว่าในรูนี้มันคือรูอะไร ผ่านมาได้กลิ่นตุตุฉันต้องดูให้ได้ว่าในรูนี้มันคือรูอะไร มันต้องเป็นของกินแน่นอนเลย
ขุดยากนี้ดีกว่า เฮ้พวกไปอยู่ในกรงทำไม ออกมาข้างนอกสิ ไปเที่ยวข้างนอกกันไหม ไปก็ไปสิ มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ข้างนอกก็ออกไปเดินชิวๆดูนี่ดูนั่นธรรมดานี่แหละไม่มีอะไร ดีกว่าอยู่ในนี้อะเบื่อ เออใช่เบื่อ ฉันเห็นหน้านายฉันก็เบื่อเหมือนกันนะ เออออกไปข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะ ไปยังไงอ่ะ เฮ้นี่เพื่อนยากฉันบอกให้นายอยู่ข้างใน ไม่รู้จะปีนขึ้นไปข้างบนทำไม ไม่ดูบ้านเราเลยไงเนี่ยมันจะพังแล้วเนี่ย ถ้ามันหักลงมาทับหลังฉันจะทำยังไงฮะ
ว้าวอากาศมันสดชื่นจังเลยอ๋อกระพือปีกนิดหน่อย
ไม่รู้เจ๊จะกระพือปีกทำไมมั่นใจในตัวเองสูงเรื่องไง ไม่ใช้น้ำหอมบางเลยเหม็นมาถึงได้นี่เลยเอาอีกแล้วโอ้ไม่ไหวเลยอ๋ออยากเตะตูดเจ๊ให้กระเด็นถึงสักทีอะเหม็นมากเลย
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ฉันหลงป่าหรือเปล่าวะเนี่ย หากินมาเรื่อยๆจนมาโผล่ตรงนี้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยพยายามนึกก็นึกไม่ออกสักที หรือว่าฉันกินอะไรผิดไปอยู่ในป่าวะเนี่ย
เฮ้ยไอตัวนั้นทำไมมันดูหน้าแปลกๆประหลาดแบบนั้นวะไม่เคยเห็น วันนั้นฉันผ่านไปทำผมมานะฉันเห็นหน้าตาแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ กิ้งก่าหรืออะไรไม่รู้
โอ้ยมันสบายใจจังเลยวันนี้นั่งอยู่บนขอนไม้กิ่งไม้ท่าเท่ๆแบบนี้ กินของอร่อยๆ
อยู่บนนี้รู้สึกหิวจังเลยแถวๆนี้มีอะไรให้กินบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย พอจะมีอาหารอะไรสักอย่างที่ใครหามาไว้แถวนี้ไหม ฉันหาไม่ได้อาหารช่วงนี้หายากยากต้องแอบขโมยกินมันดีกว่า